สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพิมพรอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์กันต่อนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ วันนี้เรามาดูแบบฝึกหัดข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นเรื่องของจำนวนไม้ขีดนะคะ นักเรียนเคยเล่นไหมการเอาไม้ขีดมาวางเรียงกันแบบนี้นะคะ นักเรียนอาจจะตอบง่ายๆโดยการนับก้านไม้ขีดก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าครูให้นักเรียนหารูปที่ สิบรูปที่ยี่สิบรูปที่หนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งมันเยอะมากนักเรียนอาจจะ ต่อไม้ขีดไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะมีวิธีการคิดยังไงรูปที่หนึ่งนับไปแล้วนะคะได้หกก้าน รูปที่สองล่ะคะก็เหมือนรูปที่หนึ่งแต่เพิ่มขึ้นมาอีกสี่ก้านก็คือหกบวกสี่นั่นเองนะคะได้เท่ากับสิบก้าน ภาพที่สามก็คือหกบวกสี่แล้วก็บวกสี่ขึ้นมาอีกหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือหกบวกสี่บวกสี่ ได้เท่ากับสิบสี่นะคะภาพที่สี่ก็บวกเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็คือหกบวกสี่บวกสี่บวกสี่ได้เท่ากับ สิบแปดนะคะเพราะรูปที่แปดนักเรียนก็บวกสี่บวกสี่บวกสี่ไปอีกเรื่อยๆอ้าวเราจะทำยังไงดีนะคะเพราะฉะนั้น เราจะต้องมองหาความสัมพันธ์นะคะของแบบรูปของจำนวนพวกนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครู บอกเลยแล้วกันนะคะภาพที่หนึ่งก็คือหกบวกด้วย ในวงเล็บสี่คูณศูนย์ สี่คูณศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นข้อรูปที่หนึ่งก็ได้หกภาพนะคะนักเรียนสังเกตตรงนี้รูปที่หนึ่ง อ่าครูจะคูณด้วยศูนย์นะต่อไปรูปที่สองนะคะก็คือหกบวก ในวงเล็บสี่คูณหนึ่งนะคะรูปที่สองครูจะคูณหนึ่งนะคะจากหนึ่งไปเป็นสองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะศูนย์แล้วก็เพิ่มเป็นหนึ่งเหมือนกัน นะคะต่อไปภาพรูปที่สี่อ่ารูปที่สามนะคะก็คือหก บวกในวงเล็บสี่คูณสองนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนรูปที่สามตัวคูณก็จะเปลี่ยนไปเป็นสอง นะคะรูปที่สี่ตัวคูณก็เป็นสามนะคะเพราะฉะนั้นรูปที่แปดนักเรียนพอจะเดาออกหรือยังคะว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงตัวไหน นะคะก็คือตัวท้ายนั่นเองนะคะหกบวกในวงเล็บสี่คูณเจ็ดนั่นเองสี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดบวกอีกหกเท่ากับ สามสิบสี่นะคะอ่าจากแบบรูปที่นักเรียนดูแล้วนะคะความสัมพันธ์ของแต่ละภาพนะคะมีลักษณะการเปลี่ยนการเพิ่มแบบนี้นะคะคือเลขตรงนี้รูปที่แปดก็จะเปลี่ยนเป็นคูณด้วยเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยถ้านักเรียนต้องการหารูปที่เท่าไหร่ก็หก บวกในวงเล็บสี่คูณไว้ก่อนเลยจุดจุดจุดนะ ตรงนี้ เพราะถ้าต้องการหาภาพที่ ยี่สิบ นักเรียนก็คูณด้วย สิบเก้า ก็คือลดลงมาหนึ่งนะคะ อ่า หก บวกในวงเล็บ สี่ คูณเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ถ้าต้องการหาภาพที่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อย สี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็คือลดลงมาอีกหนึ่งนั่นเอง อ่า พอจะเข้าใจหรือยังเอ่ยนะคะ เพราะต่อให้หาภาพที่เท่าไหร่ก็ได้ เราก็หาคำตอบได้นะคะ จากความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ เป็นภาพของสามเหลี่ยมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่สิ่งที่มีเหมือนกันอีกอันหนึ่งก็คือตรงก้านตรงนี้นะคะ ก้าน ก้านตัว อ่า เพราะภาพที่หนึ่งก็คือหนึ่งบวกสามนะคะ ครูใช้หนึ่งคือก้านตรงนี้บวกอีกสามคือรูปสามเหลี่ยมได้เท่ากับสี่ก้านนั่นเอง ที่สองก็บวกเพิ่มไปอีกสามใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งบวกสามบวกสามนะคะ ก็ได้เท่ากับเจ็ด ภาพที่สาม ก็คือหนึ่งบวกสามบวกสามบวกสามได้เท่ากับ สิบ ภาพที่สี่ หนึ่งบวกสาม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 นะคะ ได้เท่ากับ สิบสาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันพิจารณาซิว่าความสัมพันธ์ของแต่ละรูปเป็นอย่างไรนะคะ มีหนึ่งเหมือนกันแน่ๆเอาหนึ่งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีสามแต่รูปที่หนึ่งมีสาม หนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งบวกในวงเล็บสามคูณหนึ่ง ต่อไปรูปที่สองก็มีสาม สองตัว เพราะฉะนั้นก็คือสามคูณสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขียน ความสัมพันธ์ก็คือหนึ่งบวกในวงเล็บสามคูณสองนะคะ เพราะฉะนั้น รูปที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามรูปที่หนึ่ง ตัวด้านหลังก็เป็นหนึ่ง รูปที่สอง ตัวด้านหลังก็เป็นสอง เพราะฉะนั้นพอจะเดาออกหรือยังว่ารูปที่สามเป็นอย่างไรนะคะอ่า รูปที่สามก็คือหนึ่งบวกในวงเล็บสามคูณสามก็คือจำนวนสามตัวนี้เหมือนกัน รูปที่สี่ก็คือหนึ่งบวกในวงเล็บสามคูณสี่ ก็เปลี่ยนตามรูปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรูปที่ห้าอ่ารูปที่แปดนะคะ ก็คือหนึ่งบวกในวงเล็บสามคูณแปดก็คือแปดตัวนี้นะคะ สาม แปดเท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบห้า นะคะ จาก ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าครูให้นักเรียนหาจำนวนที่ สามสิบสามอ่านักเรียนก็เขียนความสัมพันธ์เลยก็คือหนึ่งบวกในวงเล็บสามคูณอยากรู้ตัวที่สามสิบสามใช่ไหมคะ ตัวนี้ตัวที่เปลี่ยนเนาะ ถ้าครูต้องการหาจำนวนที่ ห้าสิบสองอ่าจำนวนไหนก็ได้นะคะถ้าเราหาความสัมพันธ์ได้นักเรียนก็จะถามอ่าจะตอบได้ครูลืมแล้วเมื่อกี้ห้าสิบ ห้าสิบสองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คูณด้วยห้าสิบสอง เท่านี้ก็หาคำตอบได้นะคะถ้านักเรียนรู้วิธีการคิดนักเรียนก็หาคำตอบได้นะคะส่วนจะหาคำตอบได้ถูกหรือผิดอยู่ที่ตอนนักเรียนบวกลบคูณหารอีกทีหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องคิดหาความสัมพันธ์ให้ได้ก่อนนะคะอ่าต่อไปข้อที่สาม นะคะรูปที่หนึ่งอ่ามีกี่ก้านอ่าสามก้านรูปที่สองนะคะก็มีสามก้านเหมือนเดิมแต่บวกเพิ่มอีกสองก็เป็นห้ารูปที่สามก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกนะคะก็ได้เท่ากับเจ็ดรูปที่สี่บวกสองเพิ่มขึ้นมาอีกก็เป็นเก้ารูปที่แปดก็คงบวกสองบวกสองบวกสองไปเรื่อยๆอ่าเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันพิจารณาความสัมพันธ์กันดีกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกได้ไหมเอ่ย อ่าข้อที่รูปที่หนึ่งก็คือสามบวกด้วยในวงเล็บสองคูณศูนย์เพราะตรงนี้คูณกันแล้วจะได้ศูนย์เนาะก็จะเหลือแค่สามบวกศูนย์ก็ได้สาม เพราะฉะนั้นรูปที่สองก็คือสามบวกในวงเล็บสองคูณหนึ่ง นะคะเพราะสองคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับสองตรงนี้นั่นเองก็ได้คำตอบเป็นห้าก้านนะคะพอรูปที่สามก็คือ สองบวกกัน สอง ครั้งก็คือสองคูณสองนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนอ่าน่าจะเหมือนตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะก็คือพอรูปที่สองตัวคูณก็จะลดลงรูปที่สามก็จะลดลงแบบนี้นะคะรูปที่สี่อ่าตัวคูณ ก็จะลดลงเหลือสามนะคะเพราะฉะนั้นรูปที่แปด คิดได้ไหมอ่ะครูจะลอง ให้คำตอบขึ้นมาช้าๆนักเรียนลองคิดดูซิว่าได้เท่าไหร่ก็แบบรูปที่เราดูมาก็ต้องเป็นสามบวกสองคูณด้วยอะไรเอ่ย รูปที่แปดก็ต้องลดลงมาหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็คือสามบวกในวงเล็บสองคูณเจ็ดนะคะก็คือแปดเนี่ยลดลงมาเจ็ด นั่นเองได้คำตอบ สอง เจ็ดเป็นสิบสี่บวกอีก สามเป็นสิบเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราค้นหาความสัมพันธ์ของรูปภาพได้เราก็จะเอามาตอบได้อ้าวข้อนี้เอาภาพที่ สามสิบห้านะคะนักเรียนก็หาเลยสามบวก ในวงเล็บสองคูณสามสิบห้าได้ไหมไม่ใช่ต้องการหาจำนวนที่สามสิบห้าก็ต้องลดลงมาหนึ่งเป็นสามสิบ สี่นะคะถ้าต้องการหาจำนวนที่แปดสิบแปดนะ ก็คือสามบวก ในวงเล็บสองคูณเมื่อกี้แปดสิบแปดก็ลดลงเหลือแปดสิบ เจ็ดนะคะแบบนี้นั่นเองอ้าวเป็นยังไงบ้างตัวอย่างสามข้อแล้วนะคะต่อไปข้อที่สี่คุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะเป็นการบ้านแต่จริงๆก็คือทำตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่แหละแต่ครูเฉลยให้ไปแล้วเนาะสำหรับข้อที่ สี่ให้ทำเองครูใบ้ให้ภาพที่หนึ่งนับได้กี่ก้านภาพที่สองตัวที่เพิ่มมาคือหนึ่งก้านสองก้านสามก้านสี่ห้าหกเจ็ด บวกเพิ่มอีกเจ็ดภาพที่สามก็บวกเพิ่มอีกเจ็ดบวกอีกเจ็ดอีกเจ็ดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยว จะมาเฉลยทีหลังนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักเรียนลองคิดเองบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากงานไว้หนึ่งข้อนะคะคือข้อที่สี่นี้ นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจให้เปิดกลับไปทบทวนได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากนักเรียนกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย